มากินอีกแล้ว ใครแล้วไขมันจะไม่200กว่าได้ไงทุกคนมากินอีกแล้วนะคะแต่วันนี้กินบะหมี่ต้มยำรวมหมูค่ะที่โลตัสนะคะ แล้วก็ซื้อข้าวขาหมูไปฝากยายค่ะเย็นนี้นะคะฉันกินบะหมี่ต้มยำฉันไม่ค่อยอยากจะลงคลิปแล้วฉันอายพวกแกเนี่ยมากินบ่อยเนี่ย มาแล้วค่ะนี่นะคะ มา บะหมี่ต้มยำนะคะ ก็โอเค เขาจะออกเปรี้ยวเค็มนำดีไม่หวานมาก แต่ไม่จะเติมนะ ต้มยำส่วนมากเขาปรุงมาให้เลยเนาะ โอเคครับ หมายธุระ ก็เลยกินไปเลย เย็นกลับไปไม่ต้องกินข้าวแล้วไง ตอนนี้ก็บ่าย 3แล้วอะ ต้นบะหมี่โอเค จะอร่อยไม่อร่อยก็อยู่ที่เส้นเนาะถ้าเส้นไม่โอเคก็ แล้วก็น้ำใช่ไหม น้ำอร่อยแต่ว่าถ้าเส้นไม่เหนียวไม่อร่อยก็ เย็นกลับไปไม่ต้องกินข้าวเย็นแล้วฉันเนาะ ซื้อข้าวขาหมูให้ยายของ คนพนักงานขายเขาก็เป็น FC ยายด้วย บอก ไม่ใส่ผักให้นะคะใส่หมูไปให้แน่นกล่องเลยค่ะ <laughs> แล้วคือบอกว่า ขาหมูข้าวขาหมูนิ่มๆนะคะจะไปให้คนแก่ค่ะโอ้ยยายดอกไม้เหรอคะ ยายดอกไม้มีคนรู้จักเยอะนะ มาก็มีทุกคนทัก เขารู้จักยายกัน เสมอทันไม่ค่อยมีใครเขาอยากรู้จักครับ มีหมูตุ๋นหมูหมักหมูบด กับหมูลูกชิ้นหมู ต้มยำ นะให้น้ำไม่เยอะ ฉันก็ชอบซดน้ำกินก๋วยเตี๋ยวอะ เส้นเขาดีจริงๆว่ะ เหนียวนุ่มด้วย อร่อยค่ะ อร่อยมาก อร่อย บรรยากาศ โลตัสท่าทอง มาธุระ อร่อย
อืมชื่นใจ
สดน้ำ เอาละวันเนี้ย